สวัสดีครับ พบกับผมอีกครับผม ผู้นำเสนอความจริงแห่งชีวิตนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม ไผ่เลี้ยงหวาน ไผ่สร้างไผ่ นะครับ แล้วก็ไผ่ลวก ที่ผมปลูกไว้นะครับ ประมาณ ได้สักประมาณ6 เดือนตั้งแต่ช่วงฤดูฝนครับเอาวันนี้วันที่ แถววันที่20 มกราครับเนี่ยผมมารดน้ำ ไผ่เลี้ยงหวานครับเนี่ยที่ปลูกไว้ แล้วก็วันนี้ ประมาณ20 มกราครับมารดน้ำฝนท่านไม่ตกก็เลยมารด เดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวเปลี่ยนสายยางแป๊บนึงครับ มาให้ต้นนี้กินหน่อย ตั้งแต่ปลูกไม่เคยมารดน้ำครับเพิ่งจะมาวันนี้แหละครับเดี๋ยวมาดู ไผ่สร้างไผ่ครับ นี่ไผ่สร้างไผ่ ปลูกพร้อมๆกันครับ ปลูกอยู่ในป่าๆอย่างนี้แหละครับ แล้วก็มี อันนี้ไผ่ อันนี้จากที่ผมไป ซื้อเง่าเขามานะครับไปถามชื่อเขาผมเห็นกอเขาสวยๆ ผมก็เลยไปถามชื่อเขาว่าเจ้าของเขาบอกว่าเป็นไผ่ นกเขา คล้ายๆไผ่เลี้ยง คล้ายๆไผ่สร้างไผ่ครับแต่จะไม่เหมือนกัน ชื่อไผ่นกเขาครับ ปลูกพร้อมกันครับตรงนี้ปลูกไว้ประมาณสัก20 กอฮะ เนี่ยปลูกอยู่ในป่าอย่างนี้ครับแล้ววันนี้ผมก็มารดน้ำครับผม ก็เลยมารดน้ำแล้วก็เลย มาทำคลิปให้ดูเลยครับ คงจะผ่านแล้งนี้ได้ครับเพราะว่ามารดน้ำช่วยครับ เดี๋ยวพาเดินชมนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ไผ่เลี้ยงหวานและไผ่สร้างไผ่และไผ่ลวกครับที่ปลูกเข้าไว้ บางกอก็มีหน่อแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวก็นี้นี่ อันนี้ยังไม่ค่อยแตกแขนงเท่าไหร่ครับนี่ข้างหน้านี่มีหน่อแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ไผ่เลี้ยงหวานครับ มีหน่อแล้ว ครับผม คลิปนี้ผมจะจบไว้ณตรงนี้ฮะผมมาลดน้ำก็เลย ถ่ายคลิปไปในตัวเลย เอาหวังว่าจะเป็นประโยชน์ผู้ที่สนใจชอบไผ่นะครับ ผมและไผ่เลี้ยงไผ่สร้างไผ่ไผ่ลวกขอจบไปณตรงนี้ ในการถ่ายทำคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ